สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องนาฬิกา เรือนใหม่เรือนหนึ่งนะครับ ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ ก็คือจากกล่องก็คงเห็นแล้วว่าเป็นนาฬิกายี่ห้อ Officine Panerai นะครับ ทีนี้ ลองมาดูนะครับว่านาฬิการุ่นนี้มันคือรุ่นไหนกันนะครับ แกะไปพร้อมกันเลยครับ ผมยังไม่ได้แกะใช้เลยนะครับ เปิดขึ้นมา เป็น นาฬิกา มี ตัวครอบยางนะครับ ครอบเอาไว้เพื่อกันการกระแทกนะครับในระหว่างการขนส่ง มองอย่างนี้ยังมองไม่ค่อยชัดเจนว่าเป็นนาฬิการุ่นอะไรนะครับ ซึ่งมองคร่าวๆ ก็เรือนใหญ่มากนะครับ ทีนี้เรามาแกะดูกัน เดี๋ยวผมเก็บ ตัวพรายน้ำนะครับ ดูเป็นสีออกน้ำตาล นะครับ ได้อารมณ์โบราณนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันคือนาฬิการุ่นอะไรกันแน่นะครับ บางท่านที่ คุ้นชินกับนาฬิกายี่ห้อนี้ก็คงทราบแล้วว่ามันคือรุ่นอะไรนะครับ ที่เรามาแกะกันนะครับ ผมก็ยังไม่ได้แกะเลย ครับได้ครอบยางออกมาแล้ว โอ้ แกะพลาสติกที่ห่อเลยนะครับ แกะซีลกันเลย จะจะ ออกมาแล้วนะครับ เป็นนาฬิกา นะครับ รุ่น PAM สามเจ็ดสอง นะครับ ตัวเรือนขนาด สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร นะครับ ทีนี้เรามาคุยกันนิดนึงนะครับ ว่านาฬิการุ่นนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ รหัสตัวเรือนของรุ่นนี้คือ PAM นะครับ สามเจ็ดสอง นะครับ ซึ่งผลิตออกมา เพื่อ ย้อนยุค โดยใช้แบบของตัวเรือนนะครับของ PAM รุ่นอดีตนะครับคือ Vintage Panerai ที่เรารู้จักกันดีก็คือรุ่น หกหนึ่งห้าสองทับหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกาที่ผลิตในปี ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ โดยมีโปรไฟล์ก็คือเป็นเป็นรูปโค้งนะครับ ค่อนข้างโค้งเมื่อเทียบกับลูมินอลรุ่นอื่นๆนะครับ ตัวเรือนขนาด สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร นะครับ สำหรับรุ่นนี้นี่เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับในงาน Basel Fair ที่สวิตเซอร์แลนด์ นะครับก็ได้รับความ สนใจเป็นอย่างสูงเนื่องจากว่าตัวเรือนและ หน้าปัดกระจกทุกอย่างทำออกมาย้อนยุคนะครับอย่างที่เรียนไปแล้วคือเหมือนกับ หกหนึ่งห้าสองทับหนึ่ง ทีนี้ เรามาดูกันว่า แต่ละส่วนมันมีอะไรบ้างนะครับเรื่องจากแรกสุด กระจกนะครับเราจะเห็นว่ากระจกค่อนข้างนูน นะครับกระจกนูนอันนี้เนี่ยผลิตจากเขาเรียกว่า plexiglass นะครับหรือว่าจริงๆก็คืออะคริลิกนั่นเอง คุณสมบัติพิเศษก็คือเป็นรอยได้นะครับแค่มีฝุ่นติดนิดนึงแล้วผ้าไปเช็ดก็จะเกิดรอยขนแมวขึ้นมาทันทีนะครับสำหรับรุ่นนี้เขาก็จะให้กระจกมาสองชิ้นนะครับเพื่อว่าจะได้ สลับกันใส่ในกรณีที่ อันเดิมเป็นรอยขนแมวขึ้นมานะครับ ทีนี้หน้าปัด จะเห็นได้ว่าหน้าปัด สีดำนะครับตัวพรายน้ำออกมาเป็นคล้ายๆสีน้ำตาลนะครับทำให้เหมือนกับพรายน้ำแบบย้อนยุคนะครับตัวคำว่า Luminor Panerai ตรงนี้ นะครับให้เห็นชัดๆก็คือว่ามีการสลักลงไปบนหน้าปัดนะครับแล้วก็เพ้นสีลงไป ครับส่วนหน้าปัดแน่นอนว่าเป็นแบบแซนด์วิชนะครับก็คือสองชั้น พรายน้ำมีความสว่างนะครับ ทีนี้มาดูจนถึงเรื่อง เข็มนะครับจะเห็นว่าเข็มเป็นสีทองนะครับสีทอง นะครับ เป็นสีทอง มีจุดอย่างหนึ่งที่นักเล่นบ่นกันอยู่นิดนึงก็คือว่าเข็มชั่วโมงค่อนข้างรู้สึกว่ามันจะสั้น นะครับเดี๋ยวผมลองง้างกระเดื่องดู แล้วก็ลองตั้งเวลา ครับ สามารถขยับชั่วโมงได้ทีละสเต็ป นะครับ เข็มสั้นค่อนข้างที่จะสั้นนิดนึงนะครับแต่ว่าดูโดยรวมแล้วก็สวยดี ครับเราก็ไป โปรไฟล์ตัวเรือนนะครับมีความโค้งต่างกับ PAM หนึ่งสองเจ็ดนะครับที่ตัวด้านข้างนี้จะ smooth ไปเลยแต่อันนี้จะมีคล้ายๆขอบนูนออกมานะครับเป็นเส้นเหมือนกับเรดิโอเมียรุ่นโบราณ นะครับ รุ่นนี้มีความพิเศษก็คือมีรหัสยี่ห้ออารหัสรุ่นอยู่ที่ ตัวตำแหน่ง สิบสองนาฬิกานะครับเห็นชัดๆ PAM ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามเจ็ดสองนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นรหัส นะครับ โอ พี นะครับ สายใช้รุ่น ความกว้าง ยี่สิบหกมิลลิเมตร ทีนี้มาดูกันที่ตัวกลไกนะครับ เครื่อง ขออนุญาตยังไม่แกะตรงนี้นะครับตัวเครื่องนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดของ Panerai นะครับเป็นเครื่อง in-house รหัส พี สามพัน นะครับก็เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เช่นกันนะครับ ไขลานแล้วอยู่ได้สามวันนะครับตามสเปคก็คืออยู่ได้สามวัน ก็เรียก เอ่อ three days power reserve นะครับ โดยรวมแล้ว สำหรับรุ่นนี้นั้น มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง นักสะสมตามเก็บกันทั่วโลกนะครับ สวยงามมาก นะครับทีนี้เรามาเปรียบเทียบกันว่าเมื่อเทียบกับตัวหนึ่งสองเจ็ดเนี่ย มันจะเหมือนกันต่างกันขนาดไหนนะครับนี่คือทำหนึ่งสองเจ็ดนะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อมีโอกาส นะครับเราดูกันคร่าวๆนะครับมีความต่างกัน อย่างไรบ้างนะครับลองสังเกตกันดูนะครับตัวกลไกนะครับ เป็น Unitas กับเป็น In-house นะครับ งาน ประณีตมาก ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรีวิว อันนี้ครับขอบคุณครับ